ด่วนครับหุ้นติดปีกรายงานจากหน้าศาลฎีกาสหรัฐอเมริกา เมื่อคืนวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา หลายคนทั่วโลกจับตาคดีภาษีนำเข้าของทรัมป์กันตัวโก่ง เพราะเก็งกันว่าศาลจะตัดสินเมื่อคืนนี้ สรุปคือศาลยังไม่ตัดสินครับ และถือเป็นครั้งที่สองในรอบสัปดาห์ที่ศาลเลือกที่จะดึงเชงเลื่อนคดีนี้ออกไป ทั้งที่มีความคาดหมายสูงมากว่าจะต้องเคาะผลออกมา ทำไมคดีนี้ถึงเป็นประเด็นระดับโลก เพราะมันคือการชี้ชะตาเงินภาษีมหาศาลที่เก็บผ่านกฎหมายอำนาจฉุกเฉิน ไอ อี อี พี เอ ซึ่งมียอดสะสมสูงถึง หนึ่งจุดห้า แสนล้านดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าจุดสอง ล้านล้านบาท ที่บริษัทกว่า หนึ่งพัน แห่งเรียกร้องขอคืน ถ้าศาลตัดสินว่าทรัมป์ใช้อำนาจเกินขอบเขต รัฐบาลอาจต้องคืนเงินมหาศาลนี้ทันที จนทรัมป์ถึงกับโพสต์ลง Truth Social เลยว่า ถ้าแพ้คดีนี้เราพังแน่ เพราะอเมริกาจะไม่มีเงินไปคืน และงบประมาณประเทศจะปั่นป่วนสุดๆ แม้ศาลจะยังไม่เคาะคดีภาษี แต่เมื่อคืนศาลได้ตัดสินคดีใหญ่อื่นๆไปแล้ว ทั้งเรื่องการให้สิทธิผู้สมัครเลือกตั้ง ฟ้องคัดค้านกฎหมายรัฐได้ และคดีที่อนุญาตให้ตำรวจบุกบ้านได้โดยไม่ต้องมีหมาย หากมีเหตุฉุกเฉินช่วยชีวิต ซึ่งสะท้อนว่าศาลกำลังเคลียร์คดีค้าง เพื่อเตรียมรับมือกับระเบิดเวลาภาษีทรัมป์ที่คาดว่าจะตัดสินไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้ครับ สรุปคือคดีภาษีทรัมป์ยังต้องลุ้นกันต่อยาวๆครับ เพื่อนๆ คิดว่าถ้าภาษี ห้า ล้านล้านบาทนี้ต้องถูกคืนให้เอกชนจริง หุ้นตัวไหนจะติดปีกพุ่งแรงที่สุด คอมเมนต์คุยกันหน่อยครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องหุ้นติดปีกไว้ จะได้ไม่พลาดอัปเดตสำคัญแบบนี้ครับ